ได้ข่าวว่าตัวนี้เล่นหนึ่งหนึ่งนี่คือโหดมากครับ แล้วตาแรกนี่เจอเป็นฟลอเรนติโนเลยผมว่าหลักๆที่มันหนึ่งหนึ่งเก่งมันน่าจะเป็นเพราะว่าระยะมันค่อนข้างไกลแล้วสามารถปล่อยสมุนไปต่อเลือดได้เรื่อยๆ
ฮะ
อย่างตรงนี้ผมก็เคลียร์ creep ค่อนข้างชิลเลยนะ ไม่ต้องเดินเข้าไปแนบชิดก็สามารถที่จะเคลียร์ creep ได้ครับ หลังจากนั้นสักพักใหญ่ครับฟลอเรนก็มีของครับออกกันเวทก่อนเลย พอพี่แกมีกันเวทกันนึกคึกห้าวครับโดดเข้ามาเตะใส่ผมเล่นในป้อมข้อเสียตัวนี้หลักๆเลยครับคือถ้าเกิดใครเข้าถึงตัวได้นี่ค่อนข้างเสี่ยงมากครับผมเลยต้อง flicker โยกหนีออกมาก่อนพอผมเพิ่มเลือดเสร็จครับก็พยายามวิ่งไล่ฟลอเรนต่อตรงนี้พี่แกก็เกือบตายเหมือนกันพอเห็นพี่แกกลับแบบนี้ผมก็บุกต่อเลยครับส่ง creep ตัวน้อยไปลุมตีป้อมอย่างรวดเร็วตรงนี้ก็กดดันฝั่งโน้นได้เป็นอย่างดีครับพอพี่แกกลับไปเติมเลือดได้ไม่เต็มเท่าไหร่จนในที่สุดครับผมก็สามารถหลอยป้อมพี่แกมาได้โดยที่ยังไม่ได้ฆ่าเลยสัก kill หนึ่งเกมต่อมาครับตานี้ผมก็เจอตัวเก่งหนึ่งหนึ่งแล้วครับคือยีน่าเลยผมว่าน่ากลัวกับฟอร์เรนตัวเมื่อกี้อีกนะแต่ก็นั่นแหละครับตานี้ก็สามารถกดดันพี่แกได้เป็นอย่างดีอีกเช่นเคยและอีตรงนี้ครับผมมั่นใจว่าผมสามารถตีป้อมพี่แกแตกได้นะแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ไหวครับหิวป้อมไม่หน่อยเลยโดนเปิด first blood ไปหนึ่งตัวแต่สุดท้ายหลังจากผมเกิดมาผมก็ตีป้อมพี่แกแตกอยู่ดีเพราะตัวนี้แม่งตีป้อมโคตรเก่งรอบที่สามครับเจอตัวเดียวกันพอมาเจอตัวเดียวกันแบบนี้เริ่มรับรู้ถึงความน่ารำคาญของ creep ที่เดินมาตอดเราแล้วครับมันเหมือนจะไม่แรงนะแต่แม่งโคตรแรงเลยครับช่วงต้นก็แลดูเหมือนผมจะกดเขาได้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้เล่นไปเล่นมายังไงพลาดท่าโดน first blood ซะได้เรียบร้อยเลยฮะ game over รอบที่สี่ครับเจอตัวเดียวกันอีกแล้ว รอบนี้ขอแก้มือหน่อยครับตัวเหมือนกันเอาล่ะเรามีประสบการณ์จากรอบที่แล้วครับรอบนี้เหมือนผมจะเชิงดีกว่า สามารถเก็บ first blood มาได้อย่างง่ายดายแล้วจบบ้านศัตรูเพียงแค่หนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นครับก็เล่นต่ออีกสองตาชนะรวดสรุปผมเล่นไปหกเกมแพ้ไปหนึ่งเกมครับ